ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอเคครับ สวัสดีครับผมวันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับการเปิดการ์ดที่ดองไว้นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาทำการเปิดการ์ดนี่เลยครับผม นี่ ดองเอาไว้นะดองไว้นาน การ์ด 14 WC Best Top 100นะครับลุ้น World Legend นะครับผม วันนี้ครับเราจะมาทำการลุ้น World Legend กันหรือไม่ก็โรนัลโดพ็อกบาอะไรเงี้ย ขอแค่แสงอ่ะเอางี้ดีกว่าของฟรีไม่หวังอะไรมากถ้าได้ตำนานก็ถือว่าเป็นโบนัสเป็นกำไรอะไรเงี้ยนะครับ แต่คง ตำนานคงอย่าหวังเลยเฮีย หมื่นคนเปิดได้ประมาณ2คน กูคงไม่ได้อยู่เป็น ในหมื่นนั่นหรอก <coughs> โอเคครับ ไม่ต้องรีรออะไรนะครับเอ้ยใจเย็น ผมถือเคสนะครับเคสคือนี่ครับการ์ดออลครับผมเปิดการ์ดออลนำร่องก่อน10ใบเปิดสิครับ น้อยเฮียอะไรเปิดโอ้โหจาวิล่า โอ้โหมึงใครเนี่ย ไอสัตว์หล่อเหลือเกิน โอ้ย โอ้ย เค โอ้โห6ใบนะครับเราจะเปิดนำร่องทัก10ใบ โจนส์ แต่ละตัวนี่แบบ จะถุนเป็ดมาก โอเคครับ อ้าวเรื่อง10ใบช่างแม่ง เปิดนำร่องครับผม โอเคครับนี่ครับ ดูว่า จะมีแสงหรือตำนานจะมาหรือเปล่านะครับผม ไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นนะครับ กดแล้วครับผมนี่ครับ กด โอ้โหอันเดสอิเนสตา เชียร์แล้วแววแสงไม่มาเลยแม่งเอ้ย ไม่ได้การแล้วต้องเปลี่ยนเพลง นี้ด้วยกันบางทีจะเปิดให้ตัวดีขึ้น เนี่ยนะครับ เพลงนี้แหละ โอเค มา เปิด ชิบหายเอ้ย อ้าว โอ้โหลูก้าโมริต โอเคมี2ใบ ขอแสงแล้ววะ มา หน่อยสัตว์ มา จริงๆลูคัสมึงมาทำไม แม่งเอ้ยยิ้มแฉ่งมาเลยมึง ใส่ซาวผียังไม่มาอีก โอเคโอกาสสุดท้ายแล้วมามึงจะมาให้กูไหมขอแสงอย่างเดียวก็ได้วะ โอเคครับผมเปิด เอสเกียลาวิซี มึงนัดกันมาใช่ไหมไปแชมแมงเนี่ยเปเชเนี่ย โอ้โหนี่ครับดิสเปนครับผมกับ ฝรั่งเศสเจอกัน เฉีย บัดซบมากเก็บตั้งนาน โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบใจครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันข้างล่างด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากดูคลิปเก่าๆก็สามารถเลื่อนดูได้เลยนะครับผมกดเข้าไปในช่อง Channel ของเรานะครับแล้วก็กดติดตามเราจะมีคลิปใหม่มาทุกวันนะครับผม วันนี้ก็ขอลาไปด้วยหน้ายิ้มของลาวิซี่อีกครั้งหนึ่ง แหม ยิ้มได้กวนตีนมากโอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ โย่จุ๊บจุ๊บ บาย